มาทำความรู้จักกับบทที่ ห้า จดหมายเวียน การสร้างจดหมายเวียน หมายถึงการสร้างจดหมายตามที่ต้องการส่งถึงผู้รับหลายคน ซึ่งจดหมายมีเนื้อหาเหมือนกัน แต่ผู้รับที่มีชื่อและที่อยู่ไม่เหมือนกัน อย่างเช่น จดหมายเรียนเชิญผู้ปกครอง จดหมายเรียนเชิญประชุม จดหมายเรียนเชิญเข้าฝึกอบรม จดหมายแจ้งข่าวสาร จดหมายแจ้งให้ทราบ เครื่องมือสร้างจดหมายเวียน เครื่องมือสร้างจดหมายเวียน เป็นเครื่องมือที่ช่วยในการสร้างจดหมายเวียนให้สามารถทำงานได้สะดวกรวดเร็วยิ่งขึ้น โดยทั่วไปจดหมายเวียนจะมีเนื้อหาข้อความเหมือนกัน แต่ผู้รับจะมีรายชื่อแตกต่างกัน ดังนั้นแถบเครื่องมือจึงมีความสำคัญต่อการสร้างจดหมายเวียน เพื่อให้การทำงานมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น การสร้างป้ายผนึก การสร้างป้ายผนึก เป็นการสร้าง เป็นหรือฉลากที่เป็นสติกเกอร์ขนาดต่างๆ เพื่อใช้ทำป้ายราคาสินค้า พิมพ์ชื่อต่างๆ หน้าซองจดหมาย องค์ประกอบหลักของจดหมายเวียน เอกสารหลัก เอกสารหลักประกอบด้วยแบบฟอร์ม บัตรอวยพร จดหมาย ตารางเก็บข้อมูลประกอบด้วยตารางเก็บข้อมูลใน Excel ตารางเก็บข้อมูลใน Word การสร้างตารางข้อมูลผู้รับจดหมายเวียน การสร้างตารางข้อมูลผู้รับจดหมายเวียน เป็นการจัดเก็บข้อมูลในรูปแบบของฐานข้อมูล ซึ่งประกอบด้วยฟิลด์ที่ใช้เป็นหัวเรื่อง แยกรายการ ข้อมูลจะถูกเก็บลงตามฟิลด์ที่กำหนด เรียกว่าระเบียนข้อมูล หรือ Record การเก็บข้อมูลสามารถเก็บในอยู่ในรูปแบบตารางของ Word Excel หรือ Access ในที่นี้ขอยกตัวอย่างการสร้างตารางข้อมูลผู้รับจดหมายเวียนด้วยด้วยโปรแกรม Microsoft Office Word ซึ่งจะสร้างเป็นตารางข้อมูลโดยแบ่งเป็นคอลัมน์และแถวบนสุดจะเป็นฟิลด์หัวเรื่อง ส่วนแถวอื่นๆก็จะเป็นระเบียบข้อมูลหรือ Record การสร้างจดหมายเวียนเป็นการสร้างจดหมายหนึ่งฉบับแต่ส่งถึงผู้รับหลายคน ซึ่งเนื้อหาในจดหมายมีเนื้อหาเหมือนกัน แต่ผู้รับมีชื่อและที่อยู่ไม่เหมือนกัน เป็นความสามารถของโปรแกรม Microsoft Office Word ที่สามารถส่งจดหมายได้อย่างสะดวกรวดเร็วตามที่ต้องการ การสร้างจดหมายเวียนก็จะต้องสร้างไฟล์เนื้อหาจดหมาย และสร้างไฟล์ตารางข้อมูลผู้รับจดหมายเวียน เมื่อสร้างเสร็จแล้วให้นำผสานกันแล้วก็การสร้าง การพิมพ์ซองจดหมายเวียน เมื่อสร้างซองจดหมายเวียนเรียบร้อยเราก็จะต้องทำการส่งจดหมายเวียนให้กับผู้รับ ดังนั้นผู้ส่งจดหมายก็จะต้องทำการพิมพ์ซองจดหมายถึงผู้รับด้วยโปรแกรม Microsoft Office Word สามารถสร้างซองจดหมายได้เช่นเดียวกับการสร้างจดหมายเวียน โดยการนำตารางข้อมูลผู้รับจดหมายเวียนกับรูปแบบซองจดหมายนำมาผสานกัน ในที่นี้จะใช้ตารางข้อมูลของผู้รับจดหมายเวียน ดังที่กล่าวมาแล้วข้างต้นนำมาผสานให้เป็นรูปแบบของซองจดหมาย การสร้างฐานข้อมูลรายชื่อผู้รับใหม่ การสร้างฐานข้อมูลในรายชื่อผู้รับใหม่เป็นการสร้างฐานข้อมูลที่ใช้โปรแกรมสร้างขึ้นมาใหม่ เพื่อใช้เก็บข้อมูลโดยจะบันทึกไฟล์ข้อมูลเป็นนามสกุล .mdb ซึ่งจะเป็นไฟล์ข้อมูลจากโปรแกรม Microsoft Access ต่อไปการแก้ไขจดหมายเวียน จดหมายเวียนที่สร้างเสร็จเรียบร้อยแล้วก็เป็นผู้ใช้โปรแกรมสามารถแก้ไขเปลี่ยนแปลงเอกสารข้อมูล สามารถทำได้หลายวิธีเช่น แก้ไขด้วยแก้ไขด้วยตัวช่วยสร้างจดหมายเวียนทีละขั้นตอน การแก้ไขรายชื่อผู้รับ ในที่นี้ขอยกตัวอย่างการแก้ไขในรายชื่อผู้รับ เราไปดูวิดีโอกันเลยค่ะ ค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่บทที่ห้านะคะ จดหมายเวียนนะคะ เราก็จะไปแนะนำนะคะ แนะนำเอ่อแท็บนะคะ แท็บจดหมาย การส่งจดหมายนะคะ แล้วก็จะมาบอกวิธีการส่งจดหมายนะคะ ค่ะ เข้าไปที่แท็บเอ่อการส่งจดหมายนะคะ นี่นะคะคือหน้าตาแท็บของการส่งจดหมายนะคะ นั่นก็คือซองจดหมาย ป้ายผนึก เริ่มจดหมายเวียน เลือกผู้รับ แก้ไขรายชื่อผู้รับ เน้นเขตข้อมูลผสาน ซองที่อยู่ บรรทัดบรรทัดแสดงคำทักทาย แทรกเขตข้อมูลผสานนะคะ ค่ะ ต่อไปนะคะ เราก็จะมาสร้างตารางข้อมูลผู้รับจดหมายเวียนนะคะ แล้วเราก็ไปที่ ใช่ค่ะ ก็ไปที่ตารางนะคะ แล้วก็เลือกนะคะว่าเราจะเอากี่คอลัมน์กี่แถวนะคะ สมมติจะใช้แค่สองคอลัมน์สองแถวนะคะ แล้วก็จะเป็นชื่อ ชื่อนะคะ ชื่อนามสกุล ก็ปรับจะเป็นที่อยู่นะคะ อันนี้ก็จะเป็นชื่อของผู้รับนะคะ แล้วก็เป็นที่อยู่ของผู้รับนะคะ แล้วก็เซฟนะคะ แล้วพอเราป้อนข้อมูลเสร็จแล้วก็เซฟไว้ในไฟล์นะคะ เป็นชื่อนะคะ ต่อไปนะคะเราก็ไปทำไปสร้างจดหมายนะคะ สร้างเนื้อหาของจดหมายนะคะนะคะแล้วก็ได้สร้างเนื้อหามาแล้วนะคะ นี่ก็เป็นเนื้อหาของจดหมายนะคะ ค่ะแล้วเราก็ไปที่ คลิกแท็บการส่งจดหมายนะคะ ไปที่คลิกปุ่มเริ่มจดหมายเวียนนะคะ แล้วก็ไปคลิกแท็บ ตัวช่วยสร้างนะคะ จดหมายเวียนนะคะ ทีละขั้นตอน แล้วก็เลือกคลิกที่ จดหมายนะคะ ตรงนี้ แล้วก็ไปที่ กำลังเริ่มเอกสารนะคะ ต่อไปนะคะ เราก็เลือกใช้เอกสารปัจจุบัน แล้วก็เลือกผู้รับนะคะ พอเราเลือกผู้รับเสร็จนะคะ แล้วก็เลือกคลิก รายชื่อรายการที่มีอยู่นะคะ แล้วก็ไปที่ โปรดเขียนจดหมายของคุณนะคะ แล้วเราก็ไปเลือกไฟล์ ไฟล์ที่เราเซฟไว้เมื่อกี้นะคะ ตารางชื่อนะคะ พอเราได้ไฟล์มาแล้วนะคะ เราก็ไปคลิกที่ ปุ่มตกลงนะคะ สมมติเราเลือกที่คลิก คลิกวางตำแหน่งข้อมูลนะคะ แล้วก็ไปที่ คลิกปุ่มแทรกนะคะ เขตข้อมูลประสาน นี่นะคะ แทรกเขตข้อมูลประสาน แล้วก็ไปที่เลือกคลิกที่ชื่อนามสกุล ตามที่ต้องการนะคะ อันนี้คือเรามาใส่ตรงนี้นะคะ ตามจริงนะคะ คือเราต้องใส่ตรงหลังคำว่าเรียนนะคะ ชื่อนามสกุลนะคะ แล้วก็ มันก็จะแสดง แสดงตัวอย่างจดหมายให้ขึ้นมานะคะ ไปที่ นี่นะคะมันก็จะ ขึ้นชื่อที่เราพิมพ์ลงไปเมื่อกี้มาให้นะคะ แล้วก็ ทำการผสานให้เสร็จสมบูรณ์นะคะ แล้วก็สามารถ พิมพ์ได้นะคะ พิมพ์เลือกการพิมพ์ เลือกการพิมพ์นะคะ แล้วก็เลือก ตกลง แล้วก็สามารถพิมพ์จดหมายออกมาได้นะคะ นี่คือการส่งจดหมายเวียนนะคะ ต่อไปนะคือการพิมพ์ซองจดหมายเวียนนะคะ นี่แล้วก็ไปที่ ซองจดหมายเวียนนะคะ อันนี้ก็คือเราก็ใส่ที่อยู่ของผู้รับนะคะ แล้วก็ชื่อผู้ส่งเลยนะคะ นี่ก็คือการ เอ่อบทที่ห้านะคะ คือการส่งจดหมายเวียนนะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ ค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่บทที่ห้านะคะ จดหมายเวียนนะคะ เราก็จะไป แนะนำนะคะ แนะนำเอ่อแท็บนะคะ แท็บจดหมาย การส่งจดหมายนะคะ แล้วก็จะมาบอกวิธีการส่งจดหมายนะคะ ค่ะ เข้าไปที่แท็บ เอ่อ การส่งจดหมายนะคะ นี่นะคะคือหน้าตาแท็บของ การส่งจดหมายนะคะ นั่นก็คือซองจดหมาย ป้ายผนึก เริ่มจดหมายเวียน เลือกผู้รับ แก้ไขรายชื่อผู้รับ เน้นเขตข้อมูลผสาน ซองที่อยู่ บรรทัดบรรทัดแสดงคำทักทาย แทรกเขตข้อมูลผสานนะคะ ค่ะ ต่อไปนะคะ เราก็จะมาสร้างตารางข้อมูลผู้รับจดหมายเวียนนะคะ แล้วเราก็ไปที่ แรกค่ะ ก็ไปที่ตารางนะคะ แล้วก็เลือกนะคะว่าเราจะ เอากี่คอลัมน์กี่แถวนะคะ สมมติจะใช้แค่สองคอลัมน์สองแถวนะคะ แล้วก็จะเป็นชื่อ ชื่อนะคะ ชื่อนามสกุล ก็ปรับ จะเป็นที่อยู่นะคะ นั่นก็จะเป็นชื่อของผู้รับนะคะ แล้วก็เป็นที่อยู่ของผู้รับนะคะ แล้วก็เซฟนะคะ แล้วพอเราป้อนข้อมูลเสร็จแล้วก็ เซฟไว้ในไฟล์นะคะ เป็นชื่อนะคะ ต่อไปนะคะ เราก็ไปทำไปสร้างจดหมายนะคะ สร้างเนื้อหาของจดหมายนะคะ นะคะ แล้วก็ได้สร้างเนื้อหามาแล้วนะคะ นี่ก็เป็นเนื้อหาของจดหมายนะคะ ค่ะ แล้วเราก็ไปที่ คลิกแท็บการส่งจดหมายนะคะ ไปที่คลิกปุ่มเริ่มจดหมายเวียนนะคะ แล้วก็ไปคลิกแท็บ ตัวช่วยสร้างนะคะ จดหมายเวียนนะคะ ทีละขั้นตอน แล้วก็เลือกคลิกที่ จดหมายนะคะ ตรงนี้ แล้วก็ไปที่ กำลังเริ่มเอกสารนะคะ ต่อไปนะคะ เราก็เลือกใช้เอกสารปัจจุบัน แล้วก็เลือกผู้รับนะคะ พอเราเลือกผู้รับเสร็จนะคะ แล้วก็เลือกคลิก รายชื่อรายการที่มีอยู่นะคะ แล้วก็ไปที่ โปรดเขียนจดหมายของคุณนะคะ แล้วเราก็ไปเลือกไฟล์ ไฟล์ที่เราเซฟไว้เมื่อกี้นะคะ ตารางชื่อนะคะ พอเราได้ไฟล์มาแล้วนะคะ เราก็ไปคลิกที่ ปุ่มตกลงนะคะ สมมติเราเลือกที่คลิก คลิกวางตำแหน่งข้อมูลนะคะ แล้วก็ไปที่ คลิกปุ่มแทรกนะคะ เขตข้อมูลประสาน นี่นะคะ แทรกเขตข้อมูลประสาน แล้วก็ไปที่เลือกคลิกที่ชื่อนามสกุล ตามที่ต้องการนะคะ อันนี้คือเรามาใส่ตรงนี้นะคะ ตามจริงนะคะ คือเราต้องใส่ตรงหลังคำว่าเรียนนะคะ ชื่อนามสกุลนะคะ แล้วก็มันก็จะแสดง แสดงตัวอย่างจดหมายให้ขึ้นมานะคะ ไปที่ นะคะ มันก็จะขึ้นชื่อที่เราพิมพ์ลงไปเมื่อกี้มาให้นะคะ แล้วก็ทำการผสานให้เสร็จสมบูรณ์นะคะ เราก็สามารถพิมพ์ได้นะคะ พิมพ์เลือกการพิมพ์ เลือกการพิมพ์นะคะ แล้วก็เลือกตกลง แล้วก็สามารถพิมพ์จดหมายออกมาได้นะคะ นี่คือการส่งจดหมายเวียนนะคะ ต่อไปนะคือการพิมพ์ซองจดหมายเวียนนะคะ นี่แล้วก็ไปที่ซองจดหมายเวียนนะคะ อันนี้ก็คือเราก็ใส่ที่อยู่ของผู้รับนะคะ แล้วก็ชื่อผู้ส่งเลยนะคะ นี่ก็คือการเอ่อบทที่ห้านะคะ คือการส่งจดหมายเวียนนะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ